ว้าวผักสดน่าทานมากเลยค่ะ อย่าลืมกด subscribe ให้ถึงหนึ่งหมื่น sub สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Laaon Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะขอชวนทุกคนมาทำราดหน้าหมูหมักกันค่ะ ตามกันมาชมเลยค่ะรสมือแม่
น้องเนยเดี๋ยวแช่ผักนะคะ
อันนี้เกลือหรือน้ำตาลคะ
เกลือค่ะอันหนึ่งช้อนค่ะ
หนึ่งช้อนหรือว่าสองช้อนคะ
หนึ่งช้อนค่ะ ตักเลยตั้ม
เดี๋ยวเราจะใส่เกลือเข้าไปเลยนะคะ
หนึ่งช้อนพอนะคะอ่า
นี่ค่ะ
แช่ผักเลยค่ะ ตั้มอ่ะอันนี้พอลูก
แล้วเราก็ล้างด้วยนะคะ
แล้วก็เทน้ำออกค่ะ
น้ำออกเลยค่ะ
อ่า อีกน้ำหนึ่งค่ะลูก วางก่อนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวให้น้ำเต็มก่อน แล้วเดี๋ยวน้องเนยก็ ให้น้ำน้ำล้างผัก ให้น้ำไหลไปก่อนนะคะ เราล้างน้ำแบบน้ำไหล
เรามาเริ่มหมักหมูกันเลยค่ะ คุณแม่ใช้หมูสันนอกหมักนะคะ ใส่ซอสหอยนางรมสามช้อนโต๊ะนะคะ ซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันรำข้าวหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แป้งมันสำปะหลังอีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ พริกไทยป่นสองช้อนชาค่ะ น้ำตาลมะพร้าวสองช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วทิ้งไว้สองชั่วโมงค่ะ เนื้อนุ่มน่ารับประทานมากเลยค่ะ
เราก็ทำการแกะกันเลยนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวน้องเนยหมักซีเอ่อเส้นใหญ่ใส่ซีอิ๊วดำให้คุณแม่นะคะ
นี่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวแม่จะเอาไปผัดให้ อ่ะเทออกมาเลยค่ะหนู
อืมกลิ่นหอมมากเลย
จะเปลี่ยนจากเส้นใหญ่เป็นเส้นหมี่หรือจะเป็นหมี่กรอบก็ได้นะคะตามความชอบเลยค่ะ
อ่าเทเลย อ่าเดี๋ยวนี้ใส่ถุงมือก่อนไหม
อาวุธคือซีอิ๊ว
อ่าซีอิ๊วดำค่ะ
นี้ใช่ไหมคะ
อ่า อ่าพอก่อนค่อยๆค่ะ แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวไม่ไม่พอเราก็ค่อยเติมใหม่ พอค่ะ
ฝาเลย ก็มาขับกันคลุกกันเลยนะคะ
ค่อยๆนะคะ เดี๋ยวเส้นเละนะคะ
คลุกเคล้าเส้นก๋วยเตี๋ยวกับซีอิ๊วดำให้เข้ากันค่ะ
ปลาหมึก
เราเตรียมกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วใส่น้ำมันพืชไปนิดหน่อยค่ะ ใส่เส้นลงไปผัดได้เลยค่ะ ผัดเส้นให้หอมนะคะ ผัดไม่ต้องนานนะคะ จะทำให้เส้นติดกับเป็นก้อนได้ค่ะ ต่อด้วยการเตรียมผักค่ะ ตั้งกระทะแล้วใส่น้ำมันพืชนิดหน่อยเช่นกันค่ะ ตามด้วย กระเทียมสับแล้วผัดลงไปให้หอมเลยนะคะ ใส่ผักคะน้าลงไปได้เลยค่ะ เติมน้ำเปล่าไปนิดนึงแล้วผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วขั้นตอนนี้นะคะปิดฝาหม้อไว้ก่อนเลยค่ะ จะทำให้ผักของเราสีเขียวสดกรอบน่าทานมากยิ่งขึ้นค่ะ
แล้ว
มาชมกันเลยค่ะ
ว้าว
ผักสดน่าทานมากเลยค่ะ
เดี๋ยว
ขอตักใส่จานก่อนนะคะ เรามาทำสูตรแป้งราดหน้ากันเลยค่ะ เริ่มด้วยแป้งมันห้าช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วดำนิดนึงเพื่อเพิ่มสีสันค่ะ น้ำตาลมะพร้าวสองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วน้ำเปล่าสองช้อนโต๊ะค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ คนจนเนื้อแป้งเป็นละเอียดจนใช้ได้ค่ะ เรามาทำน้ำปรุงราดหน้าต่อกันเลยค่ะ เริ่มด้วยซอสหอยนางรมสามช้อนโต๊ะค่ะ เต้าเจี้ยวสามช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะค่ะ ต่อด้วยกระเทียมสับอีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ พริกไทยป่นนิดหน่อยค่ะ ตามด้วยไข่ไก่อีกสองฟองค่ะ แล้วคนส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยนะคะ คุณแม่บอกว่าไข่ไก่นี้เป็นเคล็ดลับเลยนะคะ เพราะจะทำให้น้ำราดหน้าข้นค่ะ แล้วยิ่งดูน่าทานมากยิ่งขึ้นค่ะ เรามาเริ่มทำน้ำราดหน้ากันเลยค่ะทุกคน ก่อนอื่นตั้งน้ำให้เดือดแล้วใส่หมูหมักก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำกลับมาเดือดอีกครั้งก่อนนะคะ สังเกตหมูแล้วไข่ลอยให้พอสุกค่ะ แล้วใส่น้ำราดหน้าที่เราปรุงไว้เมื่อสักครู่นี้ลงไปเลยค่ะ แล้วค่อยๆคนกันนะคะเพื่อไม่ให้น้ำซอสเกาะกันค่ะ ตอนนี้เราก็รอให้น้ำราดหน้าเดือดอีกครั้งค่ะ ค่อยๆคนเล็กน้อยนะคะ สุดท้ายค่อยเทน้ำราดหน้าลงไปเลยค่ะ คนเร็วๆได้เลย ค่ะเพื่อไม่ให้แป้งจับกันเป็นก้อน ตอนนี้เราก็รอให้น้ำราดหน้าข้นแล้วเดือดและเราก็ต้องปิดไฟค่ะ น่าทานใช่ไหมล่ะคะทุกคน ราดหน้าหมูหมักของเรา น้ำราดหน้ารสชาติกลมกล่อมกับหมูนุ่มสูตรเด็ดของคุณย่า สามารถทำทานที่บ้านกันได้ง่าย ๆเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จัดจานเสิร์ฟให้ทุกคนในบ้านเลยค่ะ ทำทานที่บ้านได้ไม่มีเบื่อเลยนะคะ เพื่อนๆลองทำตาม ถ้าเพื่อนๆทำกันแล้ว ลองมาแชร์ให้ละอ่อนดูกันบ้างนะคะ ลูกค้าคนแรกของเรามาแล้วค่ะ
จ้ะ
พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ
ไหนคะ อ่า น้องเนยไปทานเลยค่ะ แล้วไปเรียนต่อใช่ไหมคะ
ได้แล้ว
ค่ะ บ๊ายบาย ค่ะ ทำยังไงคะ ขอบคุณค่ะก่อน ค่ะ อ่า ไป ค่อยๆถือนะคะ ขึ้นโต๊ะอาหารเลยค่ะ
ตามด้วยลูกค้าคนที่สองน้องเวลาเองค่ะ
บ๊ายบาย อ่ะพี่วาตักเลย เอาพอประมาณนะคะพี่วา
แล้วลูกค้าคนสำคัญคือพี่เอวาเองค่ะ
อ่า ใส่ผักด้วยค่ะพี่วา อ่า อร่อยไหมคะ โอ้พี่เนพี่เวลาบอกอร่อย
อะไรอ่ะ
อะไรค่ะ อ่าโหใส่ผักเก่งมากเลย อ่า มาแล้วเดี๋ยวตักน้ำราดลูก
เสร็จแล้วค่ะ
ไหนคะ โอเค ทานให้อร่อยนะคะ
ไปเร็วอยากกินแล้วหิวด้วย
อ่าไป
ดูท่าน้องเวลาจะอร่อยน่าดูเลยค่ะทุกคน
อืมอร่อยไหมคะ น้ำอร่อยไหมคะ โอ้โห หมดชามเลยค่ะ น้องเวลาอร่อยไหมคะ หมดชามเลยไปโอ้โหอ้าวกดไลค์สิคะ กดไลค์ กดไลค์ไงอ้ากดไลค์ <laughs> อ่ะค่ะ คุณแม่ไปเติมให้ ชามที่สองมาแล้วค่ะ อ่า ต่อค่ะ เป่าก่อนนะคะ อ่า ปุ้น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  ต่อกันค่ะ ไหนเป่าชิ โอ้โห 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 กินผักด้วยเก่งจังเลย ทานผักด้วยเก่งมากเลยค่ะ โอ้โห
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกด subscribe กด subscribe กด subscribe ด้วยนะคะ